ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงขายดีเหรอคะ อันดับแรกเลยนะคะ เขารวบรวม สามพัน คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน สามพัน คำศัพท์นี้นะคะ ครอบคลุม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการใช้ภาษาอังกฤษ ไม่ต้องไปท่องจำคำศัพท์สเปะสปะ อันดับที่ สอง เขามีนิทานให้อ่านสนุกๆ ช่วยให้เราอ่ะจำคำศัพท์ได้โดยไม่ต้องท่อง สาม ค่ะ เขามีคลิปคุณครูฝรั่ง มาอ่านนิทานให้ฟังทุกเรื่องเลยค่ะ ได้ฝึกทักษะการฟัง
One morning, her wish came true. Bobby complained non-stop about the food, the weather, and even her hairstyle.
ซึ่งทักษะการฟังสำคัญมาก ๆ ในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราฟังรู้เรื่องแล้วก็จะสามารถสื่อสารรู้เรื่อง แล้วก็พูดได้ชัดด้วยค่ะ อันดับ สี่ คุณครูพี่แอนมีวิธีการจำคำศัพท์ที่ช่วยให้เราอ่ะจำคำศัพท์ได้มากกว่า สามพัน คำอีก อันดับ ห้า เขามีของแถมเยอะมาก มี ห้าร้อย วลีที่ใช้บ่อย สองร้อย สำนวนที่เจ้าของภาษาพูดบ่อย
และนิทานทั้งหมด ร้อย เรื่อง
อันดับ หก พกพาง่าย ช่วยให้เราพกไปอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา สิ่งสำคัญของการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือความสม่ำเสมอค่ะ ยิ่งพกพาง่ายยิ่งอ่านบ่อย ก็ยิ่งจำแม่น ใครมีเล่มนี้แล้วช่วยคอมเมนต์หน่อยค่ะว่าชอบตรงไหนมากที่สุด ใครยังไม่มีอ้อแนะนำให้กดตะกร้าเลยค่ะ เขากำลังลดราคาอยู่